เพราะแบบเรื่องสไตล์แล้วอะไรเงี้ยเราก็ยอมไม่ได้เนาะ
อ๋อ คุณมาร์คใช่ไหมคะ ชิวๆค่ะ
พี่ก็ไม่รู้ว่าใครตามใครนะ
ตอนแรกเขายังไม่ได้ใส่หัวเพราะเห็นดิฉันใส่เขาก็เอาไปใส่เดี๋ยวเหอะ
วันนี้แพ็คคู่เลย พี่มาพี่ลินดาสวัสดีก่อนเลยพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เห็นเลยทุกคนจะมี texture คือเรื่อง fur
We turn down the lights, let the city rest. Bare bodies in the night, her head against my chest, the color in her eyes.
Winter เนี่ยมันคือเทรนด์ของของ winter ถ้าเป็นเทรนด์หลักเลยเนาะพี่ลินดาเนาะพี่มาร์คเนาะของ winter นี้เมืองไทยห่างไกลกับคำนี้เหมือนกันนะพี่
ก็ก็ห่างไกลนิดนึงเนาะ
เออ
อืม
เพราะอากาศไม่เอื้ออำนวย
อากาศก็
ใช่
ไง
ร้อนอยู่
ใช่ก็ต้องเปิดแอร์แรงๆหน่อย
ที่สุดที่สุดอย่างพี่ลินดาอย่างเงี้ยอยู่เมืองนอกแน่นอนก็ต้องคุ้นเคยกับกับ
ค่ะ
fur ดีแบบยังไงพี่ลินดาแบบเป็นคนชอบใส่ fur ไหมเอาง่าย
จริงๆแล้วเป็นคนชอบใส่หนังมากกว่า fur ก็ใส่ได้จริงๆแล้วชอบสีของ
อ่าฮะ
fur ชอบการ styling ของ fur มากกว่า
อ่าฮะ
เวลาที่อยู่ที่ยุโรปก็ไปตามเมืองต่างแล้วก็ชอบซื้อของเก่า
อ่าฮะ
ที่มันเป็นของเก่าแบบของเก่าหลายๆสิบปีอะค่ะ
อ่า
อย่างนั้นมากกว่า เพราะว่าโดยสีสันโดย texture โดยอะไรแล้วมัน unusual กว่าแบบกว่าของใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
You tried to take me to heaven, but I lost you along the way. I tried to find you in seven hundred thousand different ways. I tried to break into heaven.
แล้วพี่มาอ่ะ
มีใช้บ้างอย่างเงี้ยไม่ค่อยสนใจเรื่องเรื่องอากาศเท่าไหร่เออ
อ่า อันนี้เชื่ออันนี้เชื่อพี่มาร์ค
จะชอบแบบ looking มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทั้งสองอย่างด้วยมีทั้ง
อ่าฮะ
fur จริงแล้วก็ fake fur อย่างเงี้ยเพราะว่าพวก fake fur บางทีเขาไปทำสีอะไรออกมาได้สวยเหมือนกัน
See the wind as it blows, even though Said to you, I can see your soul and I know I can feel your life as it grows. I can
Fur จริงก็คือมาจากขนสัตว์
ตอนสมัยเรียนนะคะเด็กๆเลยอะค่ะแบบสิบกว่าเนี่ยจะไม่รู้เรื่องพวกเนี้ยเท่าไหร่เรื่องว่าเขาทำ fur กันยังไงอะไรเงี้ยก็เลยก็ชอบพอดูแล้วแฟชั่นแล้วแบบตอนที่อยู่ลอนดอนนะก็ชอบอุ๊ยนั่นนี่แต่พอมาเรียนแล้วดูประวัติศาสตร์ดูอะไรทุกอย่างแล้วแค่รู้สึกว่าแบบ กับตัวเองคือสยองอะทำให้แบบ step back ออกมา
Fur เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยใช้ นุ่งห่มมาเนี่ยเป็นประมาณแบบว่า สามพัน กว่าปีแล้วนะตั้งแต่แบบยุคหินอะไรอย่างเงี้ย
ใช้หนังใช่ไหมพี่อันนั้นอายุคใช้หนังอ่า
เออ ก่อนมันก่อนผ้าก่อนผ้าที่แบบว่าจะ
อ่าใช้เป็น fabric
ทอขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบคนมาก่อนสมัยก่อนก็จะ นุ่งแบบพวก fur กับพวกหนังอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง fair enough ว่าเพื่อการนุ่งห่ม แต่เมื่อ convert มาที่แฟชั่นแล้วเนี่ยมัน
พอมาเป็นแฟชั่นมันก็
มันกลายเป็นเรื่องของความ
สวยงาม
สวยงาม
อืม
เออมันมีเรื่องของความ luxury มันมันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกแง่
อีกเรื่องหนึ่งไป
ใช่
มุมหนึ่งไป
แล้วใช่
ใช่ แต่ด้วยเอ่อบางบางประเทศอะไรเงี้ยเขาก็ก็แบนแล้วก็มันก็เป็นเหมือนกับเป็นการเหมือนอะไรอะแบ่งชนชั้นวรรณะเหมือนกันนะ fur
อ๋อเหรอ
ยังไงคะคือถ้ามีตังค์ซื้ออย่างเงี้ยเหรอ
อืม ก็เพราะด้วยราคาใช่เพราะด้วยราคามันด้วยไงแบบว่าบางบางบางขนอะไรเงี้ยมันก็จะราคาค่อนข้างสูง
แต่อยากรู้เหมือนกันว่า fur อย่างเงี้ยเอาเอาเอาแบบว่าอันนี้อิงประวัติศาสตร์ที่เขาใช้ใช้กันอ่ะมีขนอะไรบ้างคะมันคือแตกต่างกันตามชนิดสัตว์เพื่อความอบอุ่นหรือเปล่าสมมติอ่ะ fox อาจจะอุ่นมากเป็ดอุ่นน้อยหรือเปล่าเกี่ยวกันไหม
มันก็จะมีขนเออขนมิง ขน fox fur rabbit fur อะไร
อ่ะ
พวกอย่างนี้
Rabbit fur กระต่าย ส่วนมากที่เราเห็นคือที่ขายกันเยอะๆเลยคือกระต่าย
กระต่ายมันก็จะขนสั้นๆหน่อยแต่มารู้สึกว่าเหมือนขนยาวๆมันก็จะ
ใช่ ใช่ จะอุ่นปะใช่อืม
จะอุ่นมากกว่าหรือเปล่าเออ
ใช่ พอพูดถึง fur แล้วของจริงอ่ะเมืองนอกมันเยอะมาก แต่เราไม่ว่ากันถ้าซื้อของเก่าที่แบบมันมีมาก่อนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราเป็นคนชอบแบบไอ้
อ่าฮะ
fake fur ที่ทำสีต่างๆ เพราะเรารู้สึกว่าการ
อืม
styling มันสวย
ผิวสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน เออ
แล้ว
อืม
แล้วทำสีได้ทำอะไรได้
แล้วเรื่องสีมัน Amazing มากเรื่องสีของไอ้
อืม
fake fur มัน Amazing มากแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราใส่แล้วแล้วเราไม่ guilty
Head down, baby. Feel the vibes coming from me.
แปลว่าพี่ลินดาเป็นทีมสเตลล่าแมคคาร์ทนีย์
มาก ใช่
อ่
อ่
ค่ะใช่
า pro
า
ค่ะ
ทีม
fur
ดิฉัน
แมคคาร์ทนีย์อ่า
เออแต่
anti fur
แต่ดิฉันใช้ทุกอย่างของ Stella McCartney แล้วดิฉันชอบมากแล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะ
ขนาดร้านเขายังเป็นโซลาร์เซลล์อ่ะ
อย่างอย่างสเตลล่าเขาอินอินมากกับกับไอ้เรื่องสิ่งแวดล้อมไอ้เรื่องที่เป็นเป็นจิตใจไอ้เรื่องของความเป็นไม้เป็น
ใช่เขาแบบ อ่า
eco เอ่อรักโลก
soul เป็นอะไรเงี้ยฮะ
Vibes so right.
ถ้าพูดถึงดีไซเนอร์แล้วเนี่ยจริงๆคนที่ทำ fur สวยๆเนี่ยก็ต้องเป็น Fendi เนาะ
เป็นอุ้ย
อืม
อื
Fendi แน่นอน
อ่า
มขึ้น
ใช
แน่นอน
ชื่อ่มากเลยเรื่อง fur
texture สี shape
ใช่
ไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหน
บางชนิดเนี่ยเหมือนกับเลี้ยงขึ้นมาเลยนะ
อ่าใช่ที่
อ่าฮะ
เออเลี้ยงขึ้นมาเลยให้ได้สีนี้ให้ได้เหมือนกับหนังอย่างเงี้ยเหมือนกับกระเป๋าเอเมสอย่างเงี้ยที่เขาเลี้ยง
อ่านในหนังสือ อื ม ใช่
เพราะว่าต้องห้ามโดนต้องห้ามแบบผิวสัมผัสคือนางต้องห้ามโดนอะไรที่มันแบบ
จระเข้ Fendi เขาก็มีฟาร์ม ใช่เขาเลี้ยงเลย
หนังจระเข้คือต้องเลี้ยงแล้วแบบเหมือน
เขามีฟาร์มของเขาเล่ย
ใช
I remember the day in September.
I even changed my name this time. I followed you up the hill where you're frozen, and I filled you in when the force came up to inspect your home. Yeah, your neighbor.
อย่างพี่ลินดาตอนอยู่อังกฤษอย่างเงี้ย เออหรือพี่มาร์กเนี่ยเคยเจอไหมอย่างพี่มาร์กเนี่ยแฟชั่นพี่ลินกับแฟชั่นเนี่ยเคยเจอแบบ กลุ่ม anti fur แบบ เคยเจอ
รุนแรงแบบ
พีต้าใช่
จริงๆแบบ
ไม่เคยไม่เคย
ไหม
พี่
เจอแบบ
เคย
มาร์คเคยมาพี่มาร์คเคยมาไม่
หน้าต่อหน้าแต่เคยอ่านข่าวเจอแบบว่า
อ่าฮะ
เออ
ตามแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ยที่พวกแบบ
อ่าอันนั้นอันนั้นแน่นอน
อ่า
fashion editor เขาก็แบบมาจัดเต็ม
อ่าฮะ
แล้วนางก็หอบ fur ไปแล้วก็จะเจอไปเจอพวกกลุ่มเอ่อพวกคัดค้านนะนะ
อ่าฮะ
Do. Oh, oh, oh. You only
พี่ลินดาเคยเคยเจอไหมแบบแบบ
เคยเคยเจอค่ะเคยเคยเจอที่
ต่อหน้าอย่างเงี้ย
Oxford Street ที่ไอ้ตรง roundabout ที่มันเขาก็ยกป้ายกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะเขาก็ยกป้ายกันแล้วก็ใส่เสื้อ fur แล้วก็มีอาจจะไม่ใช่เลือดหรอกเป็นแค่สีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่าอ่า
อ่า
เขาจะแบบมากันแบบยี่สิบสามสิบคนชอบมาประท้วงกันแถวนั้นน่ะ
เนาะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเป็นนักเรียนก็ก็ขี่จักรยานก็เลยหยุดดู แล้วก็มองตัวเองเออเว้ยฉันไม่ได้ใส่อะไรแบบนี้
โอเค
ก็ปลอดภัย
safe เออ safe แต่มันมีเรื่องตลกคือแบบหนังสือพิมพ์ลง อ่าประมาณว่าเราไม่รู้ fashion week มันนานแล้วแบบว่า คนที่เป็นแบบ fashionista โดนโดนแป้งหรืออะไรไม่รู้สาดใส่หน้ากับชุดทั้งหมด แล้วชีก็ตะโกนออกมาว่าฉันใส่ของปลอมไม่เห็นเหรอมันคุณภาพดีอยู่ก็เลยไม่รู้ว่ามันคือของปลอม
อ่
อ่
สรุป
า
า
ชีใส่ของปลอมแต่
แต่โดนเข้าใจ
จะเป็น fake
ชีก็ยัง
ผิดไง
fur
เป็น fake fur แต่มันซึ่งอย่างอย่างที่บอกคุณภาพมันดีเกินไงมันเหมือนก็โดนสาดสีเข้าไป
อ่า
คือสมัยเนี้ยมันวิวัฒนาการมันถูกทำมันงั้นณณวันนี้เราก็จะพูดเรื่อง
ซะ เออ
fake fur แล้วกันเนาะ
Cause maybe I'm just addicted to the things I like and the way you move in circles run round figure eight, always running off.
Fake fur กับ fur จริงเนี้ยราคาสมัยนี้คือมันเท่ากันไหมคะหรือว่าของจริงยังแพงกว่าอยู่ดีหรือว่าของปลอมแต่ใน
ต่าง ยังไงก็ลิบลับเนาะ
พี่เคยเคยเห็นของ Prada เขาทำเป็นมีคอลเลกชันหนึ่งเขาทำเป็น fake fur ออกมาเหมือนกันใช่เป็นเป็น
พี่มาร์คมีด้วยนี่
fur suit อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวฉันเตรียมสีนะ
แล้วก็มีแจ็คเก็ตราคาก็พอๆกันนะ
ใช่ใช่
พอกันใช่ไหม
ก็พอๆกันนะก็ไม่ไม่
พอกัน ไม่ได้
พี่ลิพี่ลิบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดฉันเจอเธอใช้อีกฉันจะเอา
ถูกมาก
สาดเธอ
แต่เป็น fake fur
เป็น fake fur ก็นี่ไงจะ
อ่า
ตอนนั้นไม่รู้ไงตอนศาสตร์
ได้ลงหนัง แต่เราว่ามันมันอยู่ที่แบบ valuable ของดีไซเนอร์ด้วยนะ
จริงจริงอย่าง
จริงๆ
ขนาดอย่างแมคคาร์ทนีย์คือกระเป๋านางคือหนังเทียมทุก
ใช่
คือหนังเทียมอะแต่ราคาคือแบบ
ห้าหมื่น
ฮะคืออะไรอะอะไรอย่างเงี้ยไอ้ว่ามันมันก็ขึ้น
อืม ใช่ใช่เราว่ามันคือแบบนี่คือแบบ positioning
อืม
marketing
อ๋อคือไม่ได้เกี่ยวใช่เหมือน
ของดีไซเนอร์ luxury
feel แบบเพชรอย่างเงี้ยของเพชรแท้เพชรปลอม ต่างกันแต่คือ fur มันอยู่ที่แบรนด์นี้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าคุณภาพความอุ่นนี่พอๆกันไหมอะ
พี่ ใช่ พอๆกัน
ก็น่าจะพอๆกัน
เพราะว่าเราเคยเราสมมุติว่า fur ที่เราซื้อที่ยุโรปอย่างเงี้ย
อืม
คือที่มันดีๆหน่อยแต่ว่าเขาขายที่ market แต่ดีเลยนะก็ประมาณแบบ ห้าพันอ่ะเออ
มันก็คงเป็นเรื่องตอนนี้พี่ว่ามันเป็นเรื่องของ choice แล้วล่ะ
ใช
คือเหมือน่เราเนี่ยเป็นคนแต่งตัวเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยตอนนี้เราเหมือนกับมีสิทธิ์ที่เราจะเลือกได้มากขึ้นน่ะว่าเราอยากจะเลือกว่าเป็น fur จริงหรือว่าเราจะเลือกใช้ fur ปลอมอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณภาพอย่างที่ที่เราคุยคุยกันเดี๋ยวนี้
ใช่
fur fur ปลอมเขาทำออกมาก็ได้เหมือน fur จริงเหมือนกัน
Fur จริง fur ปลอม
หืมดู
ก็ดูด้วยตามาเออเหมือนเนี่ยเหมือนเสื้อที่ที่หนู
ดูด้วยใช่ดูด้วยตาก็ได้จับ
ที่อยู่ใส่อ่า
ใส่อย่างเงี้ยเอออันนี้ก็เหมือนดีไซเนอร์คงตั้งใจแหละให้มันดูออกมาว่ามันเป็นว่ามันเป็น
อ่า
fake fur
อ่าฮะและและอันนี้อันนี้อ่ะ
ใช่
จริงเนาะเหมือนของจริงป่ะ
วายพี่ใหญ่
เหมือนนะ
ไม่รักสัตว์เลย
แต่ไม่แน่ใจแต่เหมือนนะไม่ไม่อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจไม่ไม่
เนี่ยอย่างอันเนี้ยจริงอันเนี้ย
อ่าอันนั้นอัน
อันเนี้ย
จริงแน่นอน
พี่โอเคได้พี่ลินดา
ขอสีหน่อย
แล้วอย่างสมมติ winter เนี้ยพวกมันจะมีโทนสีที่มาแรงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่าง fur อ่ะมันตามไหมสมมติ winter นี้สี earth tone มา fur ก็จะเป็นโทนแบบ earth tone
พี่ว่าเขาก็ต้องมีแฟชั่นของเข
หรือไม่เกี่ยว
ใช่เขาต้องมีแฟ
า
เกี่ยวใช่ไหม
ชั่นของเขาใช่
เออเขาก็ต้องมีสีของเขาเหมือนกับ winter มัน fur หรือหนังอะไรเงี้ยมาแน่ๆอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเอ่อเทรนด์ที่เป็นแบบว่า fake fur ที่มันเป็นสีสดหรืออะไรอย่างนี้เออ
อ่า ใช่แต่เราว่า
อ่ะอย่างอัศว่าเคยใช้ใช่ไหมคะที่เป็น fake fur สี
เคยมีใช
เออลิงชอ่บมาก
ใช
fake fur
นีออน
่
สีสด เราว่าแบบพวกขาวดำน้ำตาลส้มโทนเนี้ยมันจะเป็นโทนคลาสสิกของแบบ
อือหือ
season ของ
มีทุก season มันมีอยู่แล
มีทุก season ใช่
้ วเออ
เพราะว่า fur ส่วนมากมันจะเป็นสีอะไรไม่ขาวดำก็ออกน้ำตาล
ธรรมชาติ
อืมอือหือ
ส้ม ใช่
อย่างพี่ลินดาเคยใช้ fur ในคอลเลกชันตัวเองยัง
ยังค่ะ
ยังเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่เคยใช้แต่ว่าเป็นเป็น fake fur เพราะว่า
อ่าฮะ
fake fur เนี้ยมันสามารถเอ่อเลือกสีได้แล้วก็ด้วยด้วยราคาด้วยอ่าด้วยราคาด้วย
อ่าฮะ ให้มันเหมาะสมกับ
ใช่ใช่
เราเห็นด้วยกับ fake fur ไงถ้าเกิดแบรนด์เราจะใช้อะเราจะใช้ fake fur แล้วเราเป็นคนชอบสีสีแล้วว่าเนี่ยมันเหมาะกับมันแล้วแต่แบรนด์ด้วยเนาะวันนี้มันเหมาะกับแบรนด์เรามากกว่าเรา no point ที่จะใช้ของจริง
อ่า อ่า
You allow the story of yours to turn into a grand old tale. I won't believe it till I see.
อ่ะมีอะไรจะสงสัยไหมเกี่ยวกับเรื่อง fur
ไม่สงสัยคือนั่งฟังนี่คือเพลินมากเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกัน
อ่า
โอ้ย fur มันนานมาก
เนาะ
fur มันมันมาตั้งแต่อย่างที่บอกอะตั้งแต่คน
ยุคหินแบบ
ยุคหินที่แบบ
คนยังไม่ใส่ผ้าอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องนุ่งห่มอะเออ
แล้วพี่ลินดาพี่มาว่าใส่ใส่ใส่
จริง
fur ในเมืองไทยอ่ะ ยากไหม
ๆหืม
พี่ว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลพี่ว่าคน่ที่เขาอยากจะแฟชั่นเขาอยากจะใส่อ่ะมันก็ไม่ยากหรอก
ใช
อย่างพี่มาร์คอาจจะไม่ยากไง เออบอกไปแล้ว
แต่ถ้าแต่ถ้าด้วยอากาศคนธรรมดาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเออว่าใช่ว่าเอ๊ะอากาศร้อนขนาดนี้เธอจะมานุ่งเหอะนุ่ง fur ใส่ fur ทำไม